หูฟังตัวเนี้ยเสียบแล้วเล่นได้เลย แทบไม่ต้องปรับอะไรเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับหูฟัง ไอ อี เอ็ม เป็น ZiiGaat Lush นะครับ หนึ่ง ดี ดี กับ สี่ บี เอ นะครับ เป็น Hybrid ไอ อี เอ็ม ที่รวมทั้งหมด ห้า Driver นะครับ คือตัวเนี้ยผมอยากแนะนำมากเพราะมันเป็นหูฟังที่ราคาไม่แรงเลย อยู่ในงบ ห้าพัน ถึง หกพัน กลางๆครับ ดูที่ตัวหูฟังครับ ดีไซน์อะไรต่างๆอะยังออกแบบมาได้ดีเหมือนเดิมครับสำหรับแบรนด์นี้ คุณจะดูวัสดุอะไรต่างๆ ความสบายรูปทรง shape ต่างๆครับ มันเข้าหูเราอยู่แล้วครับ เรื่องความสบายอ่ะแบรนด์นี้คือกินขาดทุกแบรนด์เลย ผมชอบจริงๆ ในเรื่องการออกแบบของรูป shape ของรูปทรงนะครับ แล้วผมอ่ะจะมีหูฟังอีกตัวหนึ่งด้วย ที่เอามาเปรียบเทียบกับตัวเนี้ย จะเป็นตัวยอดฮิตเหมือนกันครับ มาดูกันครับว่าตัวไหนรูปทรงมันต่างกันยังไงครับ ไปลุยกันเลยครับ อันนี้จะเป็นเปรียบเทียบกับตัว Simgot SuperMix โฟร์ นะครับ คุณจะเห็นนะครับรูปทรง ZiiGaat อาจจะใหญ่กว่านะครับ แต่มันจะมี detail ที่ด้านข้างครับ ด้านที่จะเข้าไปในหูเราครับ ในส่วนของ ZiiGaat อ่ะ มันจะไม่มีส่วนแหลมที่จะเข้าไปทิ่มหูเราเลย อันนี้เปรียบเทียบ อ่า ที่เราเห็นกันครับ ดีไซน์อะไรต่างๆ แล้วก็ตรงตัวจุกอะครับ จุกผมจะใช้เป็นจุกกลางนะครับ นี่ครับ ข้อแตกต่างเลยสำหรับสองตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนนี้ครับ คุณจะเห็นครับว่า SuperMix โฟร์ อะ จับลงไปมันจะมีส่วนที่มันแหลมที่มันยื่นออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วพอมาดูตัว Lush ครับ ไม่มีตัวไหนยื่นออกมาเลยครับ นี่ครับจะเป็นข้อแตกต่างมากสำหรับใครอ่ะที่อยากได้ ไอ อี เอ็ม ที่ใส่สบายไม่เจ็บหูครับ ผมแนะนำ ZiiGaat ครับ ได้ทุกรุ่นเลย คุณสามารถเลือกได้ทุกรุ่นเลย ใส่สบายทุกรุ่นครับ ผมรับประกันเลย เรื่องน้ำหนักนะครับ ตัว ZiiGaat ทำได้ดีกว่าเยอะเลย หูฟังมีความเบากว่า แต่จริงๆก็เบากว่าไม่เยอะครับ ส่วนเรื่องแนวเสียงอะทั้งสองตัวแนวเสียงนี่ต่างกันค่อนข้างเยอะครับ ตัว Lush อะจะมีเบสที่เด่นกว่าตัว SuperMix โฟร์ ครับ แต่เรื่องแยกเสียงอะผมว่าอยู่ใน tier ใกล้ๆกันเลย ไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นครับ แต่ตัว Lush อะอาจจะได้ความกว้างที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นหัว สามจุดห้า นะครับ ไม่มี สี่จุดสี่ มาให้ ก็จะต่อแค่ สามจุดห้า เท่านั้นครับ ส่วนผมอ่ะจะใช้คู่กับตัว FiiO เค สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ ผมจะตั้งที่ FiiO อยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ และเสียงในเกมอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็เปิดในส่วนของ Loudness แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ผมอ่ะจะดัน Loudness อยู่ตรงกลาง ไม่ได้ดันไปซ้ายสุดครับ มาดูจังหวะในเกมกันบ้างครับ ที่ผมไปใช้มาเกือบ สอง อาทิตย์ ว่าหูฟังตัวเนี้ยมีอะไรที่มันโดดเด่นแล้วก็ดีบ้างครับ ในรายละเอียดของการแยกเสียงครับ ผมให้ตัวเนี้ยอยู่ใน tier เดียวระดับกับ SuperMix โฟร์ เลย อาจจะดีกว่าหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำครับ แต่ที่ตัวเนี้ยดีกว่า SuperMix ก็จะเป็นเรื่องความกว้างครับ ที่ตัวเนี้ยยังกว้างกว่า SuperMix โฟร์ แต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับ แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันกว้างกว่า แล้วก็มีเสียงปืนแต่ระยะมันเน้นเบสได้ดีมากครับตัวเนี้ย คุณจะได้ยินเสียงเบสแบบทุกระยะเลย
โอ้โหตรงนี้ออก สวยออก
น็อกหนึ่ง
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ตรงนี้
ผมยาอยู่
กูโดนอีซักยิงไอ้สัสอีซัก
เออเหี้ยอีซาซีเหรอ
อานุอีซักเหี้ย
ให้มันเห็นเราเงาเรานะตรงเนี้ย
นี่ไงดิ อีซักโดนกูไปดิ
หมดปะ
ขับรถไปซื้อหน่อย
มาถึงการแยกทิศทางกันบ้างนะครับหูฟังตัวเนี้ยให้การแยกทิศทางที่ค่อนข้างดีเลย
เจ็บเจ็บขวาเจ็บ
ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งได้ค่อนข้างชัดเลยว่ามาจากซ้าย
หมดแล้ว
หรือมาจากขวา ตำแหน่งอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านอะไรเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยให้ตำแหน่งแล้วก็รายละเอียดได้โอเคเลยครับ แล้วก็อีกอย่างอ่ะที่ผมชอบมากๆเลย เวลามีไฟท์หรืออะไรต่างๆ คือมันให้รายละเอียดไฟท์ตรงนั้นอ่ะได้โอเคเลย เราสามารถระบุทิศทางที่มันกำลังยิงกันอยู่อ่ะ แบบผมอยู่บ้านนี้ใช่ไหม ผมได้ยินเสียงบนเขามีอย่างเงี้ย ผมก็สามารถไปดักรอหรือว่าไปแจมไฟท์อะไรได้
หลุดนะแต่กูอย่าเพิ่งยิงแม่งเปิดก่อนเลย
ผมว่า ตัวเนี้ยให้ความรู้สึกนี้ที่โอเคเลยครับ ซึ่งเหมาะกับ PUBG ด้วยเพราะมันกว้าง แต่ก็ให้รายละเอียดที่โอเคครับ แล้วตัวเนี้ยจะมีเรื่องของที่ผมบอกไปคือแทบไม่ต้องปรับแต่งเลย คือผมอะเสียบปุ๊บผมเล่นได้เลย แนวเสียงของตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคเลย
เดินอ้อมมาฝั่งฝั่งบ้าน
ไม่มีส่วนไหนที่มันแหลมจนเกินไป หรือว่าเบสที่มันหนักเกินไปครับ มันเหมาะกับเกมมากๆเลย ซึ่งผมเสียบปุ๊บเปิด loudness แล้วก็ต่อ FiiO แล้วก็ปรับแต่งตามที่ผมถนัด ไม่ให้มันดังไปหรือว่าไม่เบาไป
หน้ากูเลย
ซึ่งผมเล่นได้เลยครับ แทบไม่ต้องปรับอะไรเลย ผมชอบตัวนี้มาก แนวเสียงอะไรต่างๆอ่ะ เป็นแนวเสียงที่แบบผมต้องการเลย ส่วนข้อเสียมันก็มีอยู่นะครับ ผมอะปรับ loudness ใช่ไหม จังหวะที่โดน nade หรือโดนแฟลชอะ จังหวะที่หายจากแฟลชหรือว่าโดนระเบิด แต่เราไม่ได้โดนอย่างเงี้ย เราปาระเบิดยัดบ้านเราอย่างเงี้ย เสียงเราอะจะหายไปประมาณ สองถึงสาม
เฮ้ยโอ้โห
วิได้เลย แบบมันวิ้งไปเลยครับ อยู่ๆเสียงก็ช็อตหายไปเลย แล้วก็แต่มันก็กลับมาประมาณ สองสาม วิครับ ซึ่งถ้าใครชอบแบบไม่เปิด loudness หรือว่าไม่อยากต้องการให้เป็นแบบเนี้ย
ตรงบ้านเลย หลังแพง
เป็นแบบที่ผมบอกอะ สามารถปิดในตัว loudness แล้วก็เล่นแบบธรรมดาได้นะครับ เพราะหูฟังตัวเนี้ยมันไม่ได้บาดหูอะไรขนาดนั้น เสียงปืนเสียงอะไรไม่ได้แหลมแล้วก็แบบบาดหูจนเสียงดังจนเล่นไม่ได้ แล้วก็สามารถเลื่อนตัว loudness อะมาทางซ้ายสุดได้นะครับ ถ้าใครถนัดก็ปรับแบบนี้ได้ แต่ผมใช้หูฟังตัวอื่นอะมันไม่ได้เสียงหายนานขนาดนั้นอะ หูฟังตัวอื่นมันจะหายประมาณ หนึ่งถึงสอง วิบ้าง แต่อันนี้มันล่อบางช็อตหายไป สาม วิเลย ซึ่งช็อตที่มันต้องปะทะกันมันก็ลำบากนิดนึงครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ผมอะที่ผมเล่นมาหูฟังตัวนี้มา สอง อาทิตย์อะผมพอใจมากนะกับเงินที่เสียไปสำหรับงบ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท แต่ได้หูฟังที่โอเคแล้วก็ใส่สบาย
ตามนี้แหละกูจะได้แชร์
แนวเสียงที่แบบเป็นแบบที่ผมต้องการเลย ซึ่งผมชอบจริงๆครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ใครแบบไม่ชอบ SuperMix โฟร์ เพราะมันใหญ่ใส่ไม่สบาย
รถว่า
คุณสามารถมาลองตัวนี้ได้ครับ ZiiGaat Lush นะครับ เป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวเลยที่คุณจะไม่ผิดหวังเลย ถ้าคุณได้ใช้มัน ต่อไปจะเป็นไฮไลท์นะครับ เพื่อนๆสามารถดูเพลินๆได้เลย ผมอัดมาค่อนข้างเยอะเลย
สองหนึ่งหนึ่งเปล่า
เล่นไปประมาณเกือบ สอง อาทิตย์กว่าๆสำหรับไฮไลท์พวกนี้นะครับ ก็ชื่นชอบจริงๆครับ
นี่ก็ไม่โผล่เลย
หูฟังตัวนี้ฝากไว้เลยครับ
นอนเลย เป็นงูเลย
อีกหนึ่งตัวใส่สบาย เสียงแยกเสียงโอเค แนวเสียงโอเคครับ
ตั้งไง สองหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็
แดงบ้าน
ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยพอจ่ายไหวครับ
ให้มันปักให้มันบอด
อยู่ใน ห้าพัน ถึง หกพัน
นี่
บาท ถ้าเก็บโค้ดวันโปรอ่ะ เผลอๆได้ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเองครับ
ถ้ามันยิงยิง
ซึ่ง เป็นราคาที่คุ้มมากกับตัวเนี้ยครับ เพราะมันใส่สบายจริงๆครับ ผมชอบมาก ผมชอบแบรนด์นี้จริงๆ แบบโอ้โห ใส่สบายเกือบทุกตัวเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับแบรนด์ ZiiGaat นะครับ
รู้แล้วซ้ายซ้ายตัดขวา มีเนี่ยจำได้ เน็ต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 ต้นไม้นั่นแหละเฮ้ยมันวางมาวะเน็ตเน็ต
รู้สึก
เน็ตเน็ตใจเย็นใจเย็นไปเลยลูกยับใจเย็นไปเลยไปเกิน
เจอแน่
ในดีจัด
ต่อ
เยี่ย
กี่บาทไปแล้วต้องเทเลย
ดูเท่จัด
นี่แหละ
ป้าดู
เท่ว่ะ
นี่แม่งดำแบบดำอ่ะ
เออนี่แหละสะอาดด้วยนะดูแบบ
มีอีกปะ
เออดีจัด
โอ้ fucking shit ยาสามเดี๋ยว
ติดไฟ อาร์ จี บี
ติดเลยได้ได้
เฮ้ย
ดาดฟ้าดาดฟ้าเอ๊ะเกิด fucking shit man
Thank you but uh I am Batman
สองตัว หน้าสองตัว
I'm from Gotham Knight โอเคกูได้เกิดวันนี้กูต้องได้เกิด
นี่กวนหัวมึง ตรงนี้ สวย ติ๊กใต้บ้านมึงไปอีกแล้วเจ็บเจ็บตัวใต้บ้านมึงเจ็บตะไนอย่างเดียว สวย อุ้ยกูโดนเผา โอ้นิกมีตัวไปตรงนี้แล้วสองตัวเลยน็อกหนึ่งเหลือหนึ่งลูกปืนหมดลูกปืน
มีเหรอ
ข้างในข้างในเสร็จละข้างในเลยตรง
หน่อยไอ้พี่โดไม่ทันทำอะไรไม่
<laughs>
ไซเบอร์ทำอะไรแบบ
ในห้อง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 เกียด เราจะชุบนัดหน่อยในห้อง
อะไร <laughs>
นี่ชิ
ล่วงง่าย นิกนิก
ออกเอาสกิลอาร์ตไปดิเราเอาเบอร์ริวไปที่ออก
เออเอาเอา
กูต้องตัดใจเอาแอร์ดรอปคิวออก ตา แม่ง น้ำมันหมดอ๋อง
เดี๋ยวไอ้วงมาไอ้สัตว์ มียาอีกปะ
โอ้ยาไม่ทันแน่เลย
ทันทันเชื่อกู วงวงจบไปนี่
มีวงสี่เห็นป่ะเห็นป่ะข้างบนอ่ะเห็นป่ะ
เออเนี่ยเราถึงนี่มันเข้าวงแล้ว
ใช่มันปะวะ
เออใช่ใช่ใช่เนี่ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บไอตัวหน้าเจ็บ
ยิงได้ป่ะ
ไอหัว
น็อกแล้วน็อกแล้ว ต้องวิ่งด้วยออกมึงต้องวิ่งด้วย
กูไม่น่าทันว่ะเพื่อน ไปเลย
ไม่มียาวอ่ะ
เฮ้ย
ตายว่ะว่าตายเลยไม่รอดแล้ว
ทำไม
นิกข้างบนหัวมึง อ้า
สวยนี่พี่เอ้ยกูต้องม้อยกูต้องม้อย
ตัวมาแล้วก็ตัวบนบ้าน
ไหนวะ
วิ่งมาชิดขวาแล้ว
พี่ระเบิดวะ
นิกวิ่งมาชิดขวาแล้วนิก สวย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 
เห็นไหมเฮ้ยกูโดนแฟด เอ้า เฮ้ยเพื่อนเรามีรถด้วยวะเอารถมาจอดปีนขึ้นหลังคาเลย
ไม่มี
เฮ้ย นี่ไงในเมืองยิงกันไหนนิก ตรงนี้แถวนี้ไหม โอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกูจำได้แผนยิงได้ อุ้ยระเบิดไหนนิกระเบิดระเบิดใช่วะ สวยอะสวยเพื่อน ไอ้ตี้ตรงนี้มึงมันไปหมดยังไงเนี่ยที่มึงยิงตอนแรกอ่ะ ไอ้ไอ้ดอป ไอ้ดอปนี่ไหมเพื่อนอุ้ยกูอยากไปเอาว่ะ นั่นนะกูขอหิวนะนะเพื่อน ไอ้ยมันดูดูฝั่งเขากูคนหนึ่งหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูโดน
ข้างหน้าเห็นว่าเห็นว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเออ
พับจีคนกากไอ้เหี้ยพับจีอะไรอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กำลังเข้าวงอ่ะนี่เห็นปะ
เฮ้ยอยู่อยู่หลังกำแพง
คุม คุมปืนเป็นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
หลังวิ่งหลังวิ่ง
สอง มันมาแค่สองตัววะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเจอตรงนี้ตัวหนึ่งเว้ย เอ้ยตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตีหนึ่งเพื่อนวิ่งมานะกู มาแล้วมาแล้วมาช่วยกูนะ
ตามไป
ตรงนี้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 เพื่อน
กูไปดักหลังให้
กูได้กูได้กูได้ของดีมาเพื่อนเม็ดเดียวล้ม
ค้ำจากไกลๆให้หน่อย ไม่เลยมาอยู่ตรงนี้
เอ้ยเอ้ยมันจะเอาไอ้ดอกว่ะตรงกูอ่ะ เอ้ยมาแล้วเอ้ยมามาแล้วมารอมารอยิงตัวเก็บไอ้ดอกแล้วเพื่อน
ไม่ปิดหลังก่อนปิดหลังก่อน
เออเมื่อหลังไว้เมื่อหลังไว้กูเล่นข้างใน ปั๊มยาดิปั๊มยาดิสัตว์มึงโดนกูแน่
วาง
สวยเพื่อน
วาง
หน้ากูหน้ากูหน้ากูเพื่อน ตัวเดียวตัวเดียวเอ้ยสองตัวสองตัว
คิดเลยเหรอ
ตรงมากูเลยเพื่อนสองตัว เห็นว่ามันเดินโล่งๆเลย นั่นน่ะรอเบิ้ลรอเบิ้ลเลย ไกลกูสไลด์กูเม็ดเดียวเนี่ยมันสองตัว
กูติดขวาให้
เอ้ยรถมา มันต้องยิงมันต้องยิงเว้ย
โอ้โหไปทาง
คือจะยิงแล้วบอกนะ
ต้องกูเห็นป่ะตรงนี้ตรงนี้สองตัวสองตัวสองตัว
เอามาส่งก่อนเปล่า
เฮ้ยน้องหนึ่ง
น็อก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 
น้องตายแล้วตายเลย
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เอ้ยยายเห็นข้างล่างปะน้อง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 
น็อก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  ตัวหนึ่งมากูมากูมาฟ้า
อยู่บนเขาตรงนี้ มันเหลือง
เอ้ยมึงทำได้ไหมเพื่อนตัวตัวนอนน่ะเห็นปะ
ข้างหน้ากูก็มี
ตามละ
เออยิงฟรีอยู่
สวยเพื่อน
มีรถป่ะฟิว
ไม่มีว่ะเพื่อนต้องเดินอ่ะ มึงได้ว่ากูล็อกให้
เดินอะ เดี๋ยวกูเล่นซ้ายให้นี่มึงเล่นขวาออกเลย
เป็นหน้าหน้ามึงเยอะนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ลองนะเพื่อน
ฟิวฉีกซ้ายไปเลยเดี๋ยวเล่นสามคนเอง
ได้ได้ได้
ไม่รอดแน่
รอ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 มันลงลงมา
เฮ้ยมึงเห็นไหมบนบนหินมากูมากูมากู
ลงมาละ เห็นละ
ตัวมากูเลยตัวมากูเลยเพื่อนมันนอนอยู่ ตัวมากูตัวมากูตัวหนึ่ง เฮ้ยเป็นเพื่อน กูยังนัวอยู่แบบ มากูเลยมากูเลยเพื่อนเราหน่อยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งกูไม่รู้มันจะลงล่างสายเปล่า เฮ้ยข้างหลังใครสโมกอ่ะ
กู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 
อ๋อไอ้ เฮ้ยละ เฮ้ยเจ็บเจ็บมากเพื่อน ซากเลยซากเลยซากเลย
แชมป์แล้ว
เจ็บ อีกตัวนึงก็เจ็บ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเพื่อนมากูเลย มาโดนมาโดนปืนในกูเป็นนัดหนึ่งไม่ตายอ่ะ
นิกลองล่างนะนิกลองล่างได้
ไอ้นี่ไอ้นิกรอก็ได้นิก ไอ้หน้าหน้ามือเจอนะนิกระเบิดได้ปะ
รอลองงั้นอ่ะกูยิงช่วยได้อยู่
อุ้ยเหี้ยไม่โดน เฮ้ยสองตัวว่ะ ไม่ลองน้องอะนิกนิกนี่มันสวย
เอาเอา
ตรงไหนวะ โอเคแล้วเพื่อน
ตายตายตาย
สวย
พี่โคตรมันอ่ะ
สรุปเลยนะครับ ตัวหูฟังตัวเนี้ยเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับเกม PUBG อย่างมาก ผมให้ว่าในระดับเนี่ยเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่เน้นเล่นเกมนะครับ แล้วก็ฟังเพลง ซึ่งมันใส่สบายแล้วก็ฟังเพลงโหดอยู่แล้ว คุณจะได้เสียงเท้าที่แม่นและการแยกทิศทางที่โอเคครับ ถ้าใครสนใจอยากลองหรือสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับ แค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้า คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ แต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วก็หาหูฟังมาให้เพื่อนๆดูนะครับ หูฟังต้อง Holy Sign ครับ Pro player เขาใช้อะไรกัน ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชม ขอบพระคุณจริงๆครับ